สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ตลาดสึกิจินะคะ ตลาดสึกิจิตอนปีใหม่คนก็จะแน่นแบบนี้มีแต่ฝูงชน ไปทางไหนก็มีแต่คนเนาะ หนูเราเดินเดินมาทางเดิมเนาะอ้อมดีกว่าเนาะตรงนี้คนเยอะ โอ้โห คน ถึง เราเดินออกไปตรงนี้เหมือนเดิมเนาะ ตลาดสึกิจิ ไฮไลท์ของนักท่องเที่ยว ใครมาก็ต้องมาที่นี่ หาของอร่อยกินกันไป บรรยากาศสึกิจิต้องแบบนี้ สนุกของนักท่องเที่ยวเขาเนาะเหมือนเวลาเราไปเที่ยวเราก็อยากเป็นแบบนี้ กินเสร็จก็เดินต่อ เพราะว่าเราแหวกฝูงชนไปไหนกัน ไปนี้ได้ไหมร้านนี้ใช่ไหม
เป็น明太子だけどนี่นี่ขายเร็ว
เมนไทโกะ อันนี้นักท่องเที่ยวเขายืนรออะไรกัน นี่เมนไทโกะอยู่นี่ไง ป๊าป้านี่เขารอคิวอะไรกันนี่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเขารอคิวอะไรกัน
あれはどうする？
อะไรอะไร
そう染谷君に何か買う？
เออ ซื้อไปฝากเขาก็ได้นะ ซื้ออันนี้ไปฝากบ้านพี่ยูกิก็ได้เนี่ย
さあ、お待たせしました。さあ、最後特盛りはこんなん増量でいきます。さあ、たっぷり増量でいきます。いいよ。たっぷりこんなんでいきます、明太子。さあ、この量で持って帰ってください。
<laughs> ป๊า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 ทำอีก <laughs> ป๊าป๊าบอกให้ใส่เยอะๆเยอะๆยื่นให้ป๊าป๊าก่อนเลย
じゃあじゃあ、たらこの明太子。
เดี๋ยวถามลูกว่าจะเอาอะไร อันนี้ อันนี้ไปฝากพี่สมใช่ไหม
いよたらこです。明太子。
สีสันของตลาดสึกิจิ วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ มันไม่ใช่นักท่องเที่ยวอย่างเดียวนะคนญี่ปุ่นก็เยอะนะเนี่ยเนาะ นะป๊าป๊านะ เนี่ยคนยืนรอกันในนี้ไงร้านวากิวย่าง ร้านนี้ก็น่าจะคนเยอะนะเนี่ยเนี่ยคิวเนี่ยเห็นไหมป๊าป๊าเนี่ย เราไม่เอาเนาะ เอ๊ะลูกมาทางไหนป๊าป๊าทางนี้เหรอ
ダメだ。だって駅ぬんだ。
ดูคน มีแต่คนมีแต่คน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 
俺ちょっと、寿司はもう、うんもう
อ่าอีเดี๋ยวแล้วแต่ป๊าป๊า
諦め。だってこんなとこ噛めないじゃんだって。
อืมจะไปกินซูชิก็น่าจะคนเต็มแน่เลยดูถนน สองข้างทาง
ซื้อที่อื่นไหมกินที่อื่นไหม寿司อะไรอะ
เดี๋ยวถามลูกก่อนไปกินที่อื่นก็ได้ หนู
<laughs> お、染谷君になんか買ってやるか。
อ่า
何が好きなの？
จริงๆก็อยากเข้าไปในซอยแบบนี้นะ ไปไหม
อยากเข้าไปโดนัทแล้วนะ
<laughs> อันนี้ก็ร้านซูชิแต่ว่าอันนี้คือซื้อแล้วก็กินเลยนะลูกเนาะไม่ต้องไปรอในร้านนะ
だけどさ、高くない？
ทาไก่
あれ多分さ、นักท่องเที่ยวのさ、
อ่า ใช่
ราคาだよね。
หกคำอยู่ที่สามพันสี่ร้อยเยนก็ประมาณหนึ่งพันหนึ่งพันนิดนิดหนึ่งพันกว่า แต่มันโทโรนะ โทโร
ขายราคาแบบไหนก็ขายได้
อ่าใช่ใช่แล้วนักท่องเที่ยวเขาก็ มาเที่ยวอะเนาะ อยากกินก็ซื้อกินอะ ชูไมยักษ์ น่าอร่อยนะนี่เนาะชุ่มฉ่ำ
ろっこ入り。はい、ろっこ入りせんにひゃくえんですね。
หนูเอาไข่ม้วนไหม เอากลับบ้านเอาปะ ไม่ใช่หวานไง ซื้อแบบอืม อืม ไข่ม้วนแบบ
あるね。
ตอนนี้เขารออะไรกันหกร้อยเยน
イカ焼き。
อ๋อร้านปลาหมึกย่างอะไรมันจะขายดีขนาดนี้ตัวละหกร้อยเยน
ใครรอก็บอกรอกันเป็นแถว
อะไรมันอร่อยขนาดนั้นเลย โอ้ป้าป้าอุนิ โอ้อันนี้อะไรรถมา เออ พอรถมาก็แหวก ถนนแหวก
ね。
เอาสมุกแซลมอน
うん。
อ้าวป๊าป๊าแล้วเนี่ยเอาแบบนี้ไหมเนี่ยเนี่ยเป็นชิ้นๆแบบเนี้ย เป็นชิ้นๆน่ะสองพันสอง
ここ、こ、これのが
เออเอออันนั้นดีกว่าหนึ่งแพ็คละพันหนึ่งแพ็คพันแปด อันนี้พันห้า เอออันนี้เป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยเอออย่างนี้น่ากินป๊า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 อันนี้ไม่ไม่
なんで
เออเอาที่มันแข็งๆเนาะ
剣だよ、剣。
เลือกดี
なんか剣。อันนี้ดีกว่า
อ่าโอเคอ่ะ อันนี้แพ็คละพันแปดร้อยเยน ป๊าป๊าเอาอะไรอีกไหม
あ、鮭の、
ไปดูไปดูข้างในไหม
あ、
ตรงนี้ล่ะมีอะไรบ้างすいませんえっとうなぎ一匹はいはいはい อุ้ยป๊าป๊าอาวาบิน่ากินมาก ตัวใหญ่อะ เราไปร้านอานาโงะที่เราเคยซื้อดีกว่า ต้องให้ป๊าป๊านำก่อนเพราะว่า <laughs> ป๊าป๊าเป็นคนแหวกฝูงชน นี่ไงร้านนี่นี่นี่
これすごい安いんだよ、これ。刺身、サーモン、軍パンパ
อืม เอาอันนั้นดีกว่านี่นี่นี่เรารอร้านนี้ เรารอร้านนี้ ดูคน
ซื้อซื้อซื้อยังไง
อืม
อันนี้พันแปดไหมพันพันแปด
อืม พันแปดเออเออเออพันแปดก็ได้
พันแปดหนึ่ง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 สองดู
ฮะ ไหน
เนี่ยพันแปด
หนึ่งพันแปด หนึ่งกล่องเหรอ
อ๋อสองสองไหม
ฮะ สองไหมเผื่อลูกด้วย
อ๋อ
เผื่อลูกอยากเอากลับเนาะ
อ๋อ
อ่า อันนี้เป็นร้าน
สองสอง
ปลาอานาโงะต้มซีอิ๊วนะคะร้านนี้อร่อย
あ、これ二つ。
อืม นี่ มีข้าวเป็นอันๆด้วยเพราะป่าเนี่ยแบบย่างเนี่ยน่าอร่อย มีข้าวเหมือนโอนิกิริเลย อันนี้ปูเป็นกุ้งเป็น อันนี้ปูขนนะปู หนึ่งจุดสี่กิโลตัวละห้าหมื่นเยน
ขายไปแล้วだって。
อ๋อมีคนจองแล้วเหรอห้าหมื่นเยนเนี่ยนะ ตัวแค่เนี้ยห้าหมื่นเยน อืมเนี่ยตัวละสี่หมื่นเยน ป๊าป๊าซื้อแบบหัวไปต้มใช่ไหม
うんうん。
อ๋อป๊าป๊าชอบ เศษของปลามะกุโระแบบนี้เอาไปต้มซีอิ๊วอร่อยเนาะ
はいはいはい。
<laughs> หกร้อยเยนถูกอ่ะ ใช่อ่ะ
はい。
อันนี้ ไม่มีอันนี้ไม่มีแท็กนะหกร้อยเยน
ママ、アワビ食べれる。だから刺身包丁ない。
คนนี้บอกว่าไม่มีมีดสำหรับซาซิมิก็กินไม่ได้ โอ้ฟุกุ เนี่ยตัวละร้อยเยนก็ถือว่าถูกนะ
買う買う
จะซื้อสักสิบตัวไหม ซื้อสักสิบ
え、ヌーンはสองร้อยเยน
อืมอืมเอาเอาร้อยเยนก็พอสองร้อยเยนมันตัวใหญ่ไปอ่ะ กินลำบาก นะ ต่อไปดินกระเดวกระเดวตัวละสี่ร้อยเยนประมาณร้อยบาท
いや、車エビだな。
เออคุรุมาเอบีอันนี้ไปกินซาซิมิเนาะ เออร้านนี้ถูกนะนี่มาจากไหนป๊าป๊า
インド。
อืมถ้าอินโดเอออินโด ถ้าอินโดเอาแบบฟรีซดีกว่าไหมอะถ้าอย่างนี้เราเอากลับบ้านมันจะเสียนะ
でも、レックはไม่มีเลย
นู่นนู่นไงนู่นไงสองพันหนึ่งอ๋อพันแปดพันเอาพันห้าหมดแล้วอยากไปดูร้านอื่นไหม ร้านนี้อูนิ ร้านนี้ถูกกว่าเมื่อกี้ เอออันนี้หมื่นห้าเมื่อกี้ขายสองหมื่นเล็กกว่านี้นะ こっちはこっち
もう
ยูจังหนูเอาไหมชาชูลูก อร่อยนะร้านนี้ โอ้อยู่ได้เมื่อไหร่ก็อยู่ โอ้ตัวเบ้อเร่อเลย แต่ว่ามันหนักหัวแม่ว่าหัวก็น่าจะเป็นกิโลแล้วอะ เออ อันนี้แม่ก็ว่าอยากกินซาซิมินะ เนี่ย เมื่อกี้ป๊าป๊าบอกว่าเอาไหมอะไรก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะกินเปล่า อืม อืม อันนี้ก็เนี่ยซาซิ ซาซิมิ โอ้ ทั้งคด